เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน
สวัสดีครับผมปอ อรรณพครับวันนี้ก็มาตอบคำถาม Fan Question นะครับที่แฟนๆถามกันมาเยอะมากตั้งห้าคำถามครับ โกรธไหลย้อนครับอยากรู้ว่าหน้าแตกบนเวทีบ้างไหม แตกบ่อยอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าในท่านั้นก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วครับผมก็ก็เป็นท่าสนุกสนานนะครับหน้าแตกก็จะน่าจะเคยล้มอะไรครับเคยเอนหลังแล้วแล้วขึ้นไม่ได้แล้วก็ล้มลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มี นึกขึ้นได้ทีไรก็มาสมัชอนึกถึงมีดกับสากกระเบือครับผม อย่างนี้ เพลงช้านะครับก็จะยากมาก <laughs> จะได้ฟังกันยากมากก็ต้องรอติดตามต่อไปครับอาจจะมีเพราะว่าปกติก็ร้องแต่เพลงเร็วเพลงต่อไปก็เป็นเพลงเร็วแล้วก็น่าจะมีเพลงช้าไม่ได้ฟังกันบ้างแต่ถ้าอยากฟังก็ไปเปิดดูคลิปเก่าๆหรือว่า จ้างผมไปร้องครับผมง่ายที่สุด อ่า จริงๆแล้วไม่มีปัญหาครับเพราะแต่ว่าจะมีปัญหาตรงระยะเวลามากกว่ามันจะไกลหน่อยอะไรครับแต่ก็โอเคครับชอบสนุกกับการขับรถครับผม ครับผมก็รู้สึกดีใจมากที่สุดในโลกครับคือเกินคาดสำหรับเพลงกดไหลย้อนก็ต้องขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยครับคนที่เคยฟังหรือคนที่ชื่นชอบแล้วก็รายงานมาตลอดว่าเพลงนี้เป็นยังไงเป็นยังไงแล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อไปก็น่าจะได้ฟังกันเร็วๆนี้ครับเป็นเพลงใหม่เป็นเพลงสนุกเหมือนเดิมต้องรอติดตามว่าจะมีท่าอะไรใหม่ๆบ้างขอบคุณนะครับ